เทพจะเป็นคน จริงจังกับชีวิตนะครับ แล้วก็ เป็นคนเจ้าระเบียบมีระเบียบวินัยเพราะว่าพื้นฐานนั้นเป็นทหาร
เป็นความโชคดีของเราเองด้วยที่เป็นพี่ก้องที่ แค่สถิตอยู่เฉยๆ ก็งดงามเต็มภาคภูมิของความเป็นพี่เทพอะไรอย่างเงี้ย
บทที่แสดงความเป็นเทพ เป็นจริงจังมากคือมีอยู่ตอนหนึ่งที่เทพจะต้อง มาลา ลูกเมีย เพื่อที่จะติดตามเสด็จในกรมไปทั้งที่ตัวเองก็มีลูกเมียอยู่ และลูกนี่ยังเล็กมากลูกเพิ่งคลอดอันนั้นแสดงถึงว่าเทพเป็นคนที่จริงจังกับการงานเป็นคนที่รับผิดชอบในหน้าที่การงานมาก
คณะราษฎรให้ทูลกระหม่อมวังบางขุนพรหม ออกนอกสยาม พี่ต้องตามเสด็จไปด้วย
พี่ มีเวลาเพียงแค่มาลาเธอละออ่อน ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ พี่ได้ช่องทางเมื่อไหร่ พี่จะมารับเธอกับลูกไปอยู่ด้วย ต้องทำการบ้านมาพอสมควรคือในชีวิตจริงผม ไม่มีเหตุการณ์แบบนั้น ผมเป็นนักดนตรีผมร็อกแอนด์โรลอะชีวิตผมอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเล่นกีตาร์ แต่ ผมต้องมารับบทเป็นทหารในใหญ่ อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะ ตรงกันข้ามกับชีวิตจริงผมมาก มันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องทำความเข้าใจต้องทำความรู้สึกตรงนั้นให้ได้อะไรเงี้ย อันนี้สามารถจะคนนิ่งหัน
ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับเธอสองคน
มันกงการอะไรของคุณ
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
กงการอะไรของคุณ ผมกราบคุณหญิงป้าแล้ว ถึงไม่อยู่ตรวจท่านก็คงไม่ว่าอะไรหรอก ตอกไว้ตอกไว้
นี่คือที่ถ่ายไว้มีบรรดา น้องๆนะครับ น้องสาวน้องชายมีพี่คนโต แม่คุณแม่ครับ
ว่านี่คุณแม่แล้วพี่คนโต ลูกชาย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่งั้นเขายื่นหน้า
แล้วชายคนที่สองนะคะได้ยินมาว่า
สองเนี่ยรอ
เป็นขวัญใจมากเลย
รออยู่เมื่อไหร่สามีแรกจะหย่ากันสักที
และผู้ที่มารับบทสามีคนที่สองของละอออนก็คือหนุ่มก้องสหรัฐนั่นเอง อยากจะรู้ว่าสาวอ้อมจะกรี๊ดข
<laughs>
ในเรื่องเนี่ยตั้งแต่เราเด็กๆเลยเนี่ยเราก็เห็นเทพแต่เด็กเทพเขาก็เอ็นดูเราตั้งแต่เด็กก็อุ๊ยคนนี้แบบเป็นคนที่ดีจังเลยเพียบพร้อมแล้วเราก็รู้สึกแบบชื่นชอบอยู่ในใจก็เก็บไว้
ใช่ใช่
เหตุไฉนใหญ่เลยถึงมีจิตใจแบ่งปันมาให้ละออนล่ะคะพี่ก้อง
ก็ในขณะนั้นเราอ่อนก็ถูกยศทอดทิ้ง
ค่ะ
เขาก็แบบว่าวีคไอเราก็ไม่มีใครก็เลยโอเคตกลง เหมือนแบบว่ามาช่วยดูแลปลอบใจในยามที่เขาโดนยศ ทิ้งไปอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเขาก็โล่งๆอยู่เราก็ว่างๆอยู่
ซึ่งในเรื่องเนี่ยตัวเทพเองก็จะเห็นอยู่ตลอดเวลาว่ายศเนี่ยเขาได้กระทำอะไรแบบทำร้ายจิตใจละออนบ้าง
ใช่ยศพ ใช่ใช่เราก็จะเห็นว่าละออเนี่ยโดนทำร้ายจิตใจตลอดแล้วก็สงสารอะไรเงี้ย
คือสามีสองคือพี่ก้องสหรัฐซึ่งเราได้ยินมาว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ในกองถ่ายมากสาวๆจะกรี๊ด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 โดยเฉพาะอ้อมพิยดา
โอ้ยซุปตามากเลย โอ้ยกรี๊ดมากเลย
เพราะ
ขนาดนั้นน่ะหล่อนะน่ารักอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าถูก
น่ารักมากแล้วก็มาถึงก็แบบโอ้ยก็น่ารักน่ะ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำนี้
แล้วเวลาเรากรี๊ดเราต้องยังไงคะพี่ก้องอย่างนี้ไหม
ก็ได้นิดๆหน่อยๆพี่คือตกใจเล่นกับเราไม่ได้ใช่แบบว่า ก็ไม่ได้นะเข้าฉากเราก็คงแบบ
พี่อ้อมชอบ สามีในเรื่องนะจ๊ะก็ออกแนวแบบว่ากะองกะแอมไม่เป็นไรนะคะยังไงอุ้มก็ยังมีพี่กัปตันอยู่ในใจเสมอ เรื่องนี้เนี่ยต้องรู้ถึงหูของพี่อาร์ตหรือเปล่าคะพี่อ้อม
รู้แล้วพี่อาร์ตบอกว่าหยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว
หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว
แหมแต่ว่าดาราอยากให้พี่อาร์ตสามีตัวจริงของสาวอ้อมได้เห็นช็อตนี้จริงๆ จะได้หายสงสัยว่าพี่ยดาเขา love สามีคนไหนในจอมากที่สุด
ก็ติดตามชมกันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงจะมีความสุขสนุกสนานที่ได้ดูเรื่องนี้